สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของนักษัตรปีวอกครับ หรือว่าคนเกิดปีลิงนะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีวอกนะครับ ว่าคนเกิดปีวอกนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดคุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้ครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในนักษัตรปีใดครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีวอกครับสิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ต้องบอกว่าดวงการงานของคนเกิดปีวอกนั้นจะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีครับไพ่ The Alchemist จะพูดถึงการที่คนเกิดปีวอกนั้นมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆในเรื่องงาน การงานจะโดดเด่นมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จในเรื่องงานนะครับ ใครที่ทำงานอยู่มีเกณฑ์ที่จะพบกับ หน้าที่ใหม่ๆ ความรับผิดชอบใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น และก็เป็นหน้าที่สำคัญ เป็นหน้าที่ที่จะพาคุณนั้นไปสู่ความก้าวหน้าในสายอาชีพได้ บางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่จะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องงานนะครับ ส่วนใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่ มีเกณฑ์จะได้งานครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีวอกในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต้องบอกว่าดวงชะตาการงานจะพลิกฟื้น จะกลับมาดีเอามากๆครับ มีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องงาน การทำงานจะโดดเด่น การทำงานการทำสิ่งใดก็แล้วแต่มักมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าได้ผลออกมาเป็นอย่างดีตามที่คนเกิดปีวอกนั้นหวังไว้หรือว่าตั้งใจไว้นั่นเองนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีวอกในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ แม้มีอุปสรรคแม้มีปัญหาในเรื่องงาน แต่ก็จะเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาในเรื่องงานที่คนเกิดปีวอกนั้นเอาชนะได้ต่อสู้ฝ่าฟันก้าวข้ามผ่านไปได้นั่นเอง เรียกได้ว่าจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสจะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีวอกนั้นโดดเด่นในเรื่องงานเอามากๆ ส่วนใครที่ตกงานหรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นยังไม่ได้งานหางานอยู่แล้วยังไม่ได้งานสักที นี่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นมีโอกาสจะได้งานครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมลงมือตั้งใจในการที่จะสมัครงานหรือว่าในการที่จะหาโอกาสนะครับ ในเรื่องของการหางานนะครับนี่เป็นช่วงเวลาที่เป็นโอกาสที่ดีที่คุณนั้นมีเกณฑ์จะได้งานนะครับอย่าลืมทุ่มเทมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจให้เต็มที่ครับโอกาสของคุณมาถึงแล้วครับคนเกิดปีวอกทั้งหลายครับดวงชะตาการงานของนักษัตรคนเกิดปีวอกผ่านพ้นไปครับเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่า สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกครับสิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้การเงินดีการเงินเด่นคนเกิดปีวอกการเงินจะคล่องตัวมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินเข้ามานะครับบางคนมีเกณฑ์ที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองผ่านช่องทางใหม่ๆคนรักหรือว่าคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวจะนำพาเอาโอกาสที่ดีในเรื่องเงินมาให้หรือว่านำพาเอาข่าวดีในเรื่องเงินมาให้นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้คนค้าขายจะค้าขายดีขึ้นวาจาพารวยนะครับวาจาเรียกทรัพย์นะครับนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินโดยเฉพาะสำหรับคนค้าขายนะครับคนทำธุรกิจส่วนตัวการเงินคล่องตัวดีคนทั่วไปก็เช่นเดียวกันนะครับการเงินมีเงินให้ใช้ไม่ขาดมือครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกต้องบอกว่า สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีวอกนั้นมีเกณฑ์ที่จะมองเห็นมีเกณฑ์ที่จะมองหาแล้วก็เจอกับโอกาสใหม่ๆในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับการพบปะการพูดคุยการเจรจากับผู้คนจะนำพามาซึ่งโอกาสที่ดีในเรื่องเงินหรือว่าช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้ให้กับคนเกิดปีวอกในเรื่องเงินเงินทองทองครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีวอกในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภดวงโชคลาภแม้ไม่เด่นมากแต่เสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงโชคได้ไม่ติดขัดอะไรครับอย่างน้อยๆมีเกณฑ์จะมีโชคลาภครับและที่สำคัญโชคลาภจะมาได้นะครับนั้นมาจากการที่คนรักคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนำพาเอาโชคลาภหรือว่านำพาเอานะครับโอกาสดีๆในการที่คุณนั้นจะมีโชคลาภมาให้ครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้คนเกิดปีวอกเมื่อมีเงินเข้ามาหรือว่ามีรายได้เข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่า สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตริย์คนเกิดปีวอกนะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกครับ สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีวอกนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนักนะครับไพ่สิบดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของความเสียใจหรือว่ามีเกณฑ์ที่ต้องเสียน้ำตาเพราะคนรักนะครับ เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง เกิดความขัดแย้ง หรือเกิดปัญหาความไม่เข้าใจกันที่มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะครับ ต่างฝ่ายต่างมองในมุมของตัวเองมากจนเกินไป จนทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์นะครับ ถ้าเป็นคนที่คบหาดูใจกันอยู่ ต้องบอกว่าจะมีทัศนคติบางอย่างที่เข้ากันไม่ได้ต้องใช้เวลาในการปรับจูนหรือต้องทำความเข้าใจกัน ไม่อย่างนั้นก็ยากที่จะดำเนินความสัมพันธ์ไปต่อได้ครับ ส่วนคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้ว นี่เป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ความขัดแย้งในความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ มีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหา มีเกณฑ์ที่จะเกิดความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีครับ คนเกิดปีวอกครับ เรื่องเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องน้อยๆ เรื่องไม่เป็นเรื่องจะกลายเป็นเป็นเรื่องได้ ต้องระวังให้ดีนะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ หากทะเลาะกันหรือว่าเกิดความไม่เข้าใจกัน ฝ่ายหนึ่งร้อน อีกฝ่ายหนึ่งต้องเย็นนะครับ ฝ่ายหนึ่งไม่เข้าใจ อีกฝ่ายหนึ่งต้องพยายามนะครับ อธิบายหรือว่าพยายามที่จะใช้เหตุผลนะครับ หรือว่าใช้สติในการที่จะปรับความเข้าใจกับคนรักครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ถ้าเป็นคนโสดต้องระวังคนที่เข้าหาแล้วหวังผลประโยชน์ หรือว่าคนที่คาดหวังบางสิ่งบางอย่างจากตัวคุณนะครับ จะคบหาจะดูใจกับใคร ต้องดูให้ดีดูให้แน่ใจ รอบคอบให้มากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครับ เอาล่ะครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีวอกผ่านพ้นไป ก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอเอาใจช่วยคนเกิดปีวอกนะครับ ให้ไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ ขอให้มีสติแล้วก็สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์เหล่านั้นไปได้ด้วยดี มีจิตใจที่เข้มแข็ง และสามารถที่จะแก้ไขปัญหาหรือว่าผ่านสถานการณ์เหล่านั้นไปได้อย่างมีความสุขนะครับ หรือว่ามีความทุกข์ใจให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรนักกษัตริย์คนเกิดปีวอกหรือคนเกิดปีลิงทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ